สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาพบกับสาวน้อยน่ารักนะครับ สาวน้อยไหม
ไม่น้อยแล้ว 41แล้ว
เป็น 41แล้วนะครับวันนี้ต้องมาเรียนขับรถนะครับ
ใช่
ก็ หาครูสอนขับรถมาตั้งนาน เลือกใครก็ไม่ถูกใจนะครับ มาจบที่มาเจอช่องพี่ตั้มอะไรกันเนี่ยทำไมมันดีอย่างนี้ทำไมเขาใจดีอย่างนี้ทำไมพูดเพราะอย่างนี้ เทคนิคแพรวพราวลาวลาว หนูอยากเรียนกับคนนี้เลยค่ะ ฉันอยากจะลองดูซิว่าคนนี้มันจะเก่งจริงไหม หมุนมาเลยจ้าหมุนมาเลยจ้าหมุนมาเลยจ้า นะครับ รถเชมาแล้วคืนจีจ้า ฮะนะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเลี้ยวนะครับ การหมุนพวงมาลัยนะครับ มือใหม่ก็จะกลัวการหมุนพวงมาลัยการเลี้ยวนะครับ การเลี้ยวเนี่ยบางคนก็หมุนพวงมาลัยอย่างเดียวคันเร่งไม่มา คลิปนี้เรามาดูกันหมุนพวงมาลัยเป็นอย่างไร มาดูกันเลยครับ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม ด้านหน้าเป็นทางตรง
2 33 34 35 36
นะครับคลิปนี้เกี่ยวกับการหมุนพวงมาลัยนะครับ
อืม
การเลี้ยวมือใหม่จะกลัวนะครับคลิปนี้ผมสอนมือใหม่แล้ว
อืมใช่
เลี้ยวยังไง หมุนพวงมาลัยยังไง การเลี้ยวนะครับ ผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับมันจะ มีความเร็วของรถนะครับ มี จุดเริ่มต้นในการหมุนในการคืนเร็วคืนช้าไป ความเร็วในการคืนช้าไป หมุนเร็วไป ให้มันสัมพันธ์กับความเร็วของรถนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่า ถ้าเราเริ่มฝึกขับรถเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยเราจะเลี้ยวยังไง หนูไม่กล้าเลี้ยวเลยครับครูผมไม่กล้าเลี้ยวเลยครับ มันเลี้ยวยังไงมาดูกันเลยครับ มาครับผมมาแล้วมาแล้ว คลิปนี้กับการเลี้ยวโค้ง การหมุนพวงมาลัยนะครับ และการคืนพวงมาลัยหลายคนกลัว นะครับ ว่ามันเป็นยังไง เริ่มต้นบอกก่อนนะครับว่าเวลาเราจะเลี้ยวเราจะหมุนพวงมาลัยเนี่ยให้รถช้าๆก่อนนะครับ เอาง่ายๆก่อนช้าๆก่อนอย่างด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายเนาะวิ่งตรงมาก่อนนะครับ เบรกชะลอช้าๆก่อนนะครับช้าๆดูขวาครับมีรถมาไหมนะครับ มาจอดแล้วหมุนรอครับ หมุนรอปึ๊บรถไหลมานะครับ รถโค้งมาฟืบเนี่ยนะครับรถเฉมาใกล้จะตั้งตรงทยอยไม่ต้องรีบนะ ต้องมีคันเร่งมาด้วยนะครับ ปึ๊บดูขวาสิครับออกขวาได้ไหม ออกได้เบี่ยงมาครับ เติมคันเร่งเบาๆแผ่วๆเลี้ยงคันเร่งมาปึ๊บได้แล้วปิดไฟเลี้ยวครับ ด้านหน้าฝั่งขวาคันสีขาวเขาจะยูเทิร์นนะเพราะว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็ออกซ้าย ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายออกได้ไหมออกได้ดึงซ้ายมาครับ ดึงซ้ายมาหลบรถท้ายรถเขาครับ ฮะโค้งมาครับ ดึงพวงมาลัยโค้งมาให้รถอยู่ในเลนนะครับ ให้รถอยู่เลนซ้าย รถออกจากโค้งแล้วคันเร่งมาครับ แล้วค่อยๆคืนเพื่อนๆสังเกตไหมครับ น้องไม่ได้กระชากเลย นะครับไม่ได้กระชากไม่ได้รีบดึงเลยครับ เนียนๆรถเคลื่อนที่ไม่ต้องเร็วครับมือใหม่เริ่มต้นไม่ต้องเร็วครับหมุนเรื่อยๆนะครับเนียนๆบางคนที่ต้องหมุนเร็วๆเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการคืนเร็วไป พอเร็วไปปุ๊บมันไม่ทัน นะครับก็รีบกระชากนะครับ ขับตามมอเตอร์ไซค์ไปก่อนไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรสิ้นรักษา ระยะห่าง เปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหมถ้าไม่มีไหลตามมาช้าๆถ้าอย่างนี้เราไหลตามมาช้าๆรอถ้ารอที่เบรกแต่เบรกเบาๆให้รถช้าลงแล้วหมุนมาครับให้รถช้าลงแล้วหมุนมาครับ ได้แล้วรถเฉมาปุ๊บค่อยๆคืนครับไม่ต้องรีบครับนั่นแหละครับ ถ้าจุดเริ่มต้น ในการคืนมันเร็วไปเรามันช้าไปเราก็จะกระชากรีบดึงรีบคืนกลัวไม่ทันแต่ถ้าเราคืนเร็วไปรถมันก็จะเฉียวด้านข้างดังนั้นจุดเริ่มต้นในการคืนมีความสำคัญ นะครับ พี่ตั้มครับแล้วจุดเริ่มต้นมันยังไงครับจุดเริ่มต้นก็คือเราจะคืนก่อนรถจะตั้งตรงครับ รถเฉมาปุ๊บถ้าเราหมุนเยอะคืนมาก่อนแต่ถ้าหมุนน้อยรอรถใกล้จะตั้งตรงแล้วทยอยคืนนะครับแบบนี้ นักเรียนแต่ละคน มีความสามารถมีปัจเจก ทักษะแตกต่างกันก็ต้องมาดูหน้างานดูมาฝึกอีกคนมาฝึกทีละคนนะไม่ใช่เหมารวมคนนี้ทำเหมือนกันคนนี้ทำเหมือนกันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะต้องมาดูหน้างานแต่ละคน หมุนรอปุ๊บเห็นไหมครับนักเรียนเริ่มคล่องแล้วนะครับ รถปุ๊บค้างไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหน้ารถยังไม่มา และคืน พี่ตั้มครับหน้ารถยังไม่มาคือยังไงครับ รถมันยังไม่เอ็นเข้า มาตรงกับถนน เราก็ค้างพวงมาลัยไว้ก่อนให้รถมันโค้งดึงกลับเข้ามาในถนนตรงขนานกับถนนก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ก็มาต้องมาเรียนเพิ่มมาศึกษาเพิ่มมันไม่ใช่ว่าสักแต่ทำนะครับมันมีขั้นตอนอยู่ถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้พอเราไปเจอสถานการณ์จริงเราก็จะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ เห็นไหมครับสอนนักเรียนเปลี่ยนเลนเนี่ยดูเปิดไฟเลี้ยวดูกระจกมองข้างเห็นไหมครับถ้าไม่ดูเลี้ยวไปปุ๊บมอไซค์ชนเฉียว สวยเลย ขับมาเนี่ยก็ต้องดูด้านหน้าดูหน้ารถเฉเข้าฟุตบาทไหม คู่ขาหนูก็เป็นเหมือนกันค่ะ ไปคู่ฟุตบาทมาค่ะล้อแม็กเป็นรอยเสียใจแทบตายนะครับ ขับรถเนี่ยก็ต้องดูรอบทิศรอบทาง แล้วหมุนมาครับ ฟืบดูสังเกตนักเรียนนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะรถเฉใกล้จะตั้งตรงแล้วคืนเห็นไหมครับ เนียนๆฟืบรอครั้งที่2และเติมคันเร่งไป นะครับผมสำหรับการเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าจะเลี้ยวออกจากซอย เลี้ยวเข้าซอยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงรายละเอียดนะครับที่มือใหม่จะต้องฝึกกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆเข้าใจตรงจุดนี้ก่อนนะครับ การเลี้ยวทุกอย่างต้องสัมพันธ์กัน ไม่ได้มาทีละอย่าง ไม่ได้หมุนพวงมาลัยอย่างเดียว ไม่ได้เติมคันเร่งอย่างเดียว ไม่ได้มองอย่างเดียว มันมาพร้อมกันครับ มือใหม่เริ่มฝึกเนี่ยไม่กล้าทำ ก็เอาไปทีละอย่างไปทีละอย่าง มันก็เลยทำให้ช้าทีนี้ผมจะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง <coughs> เวลาขับรถนะครับ เวลาจะเลี้ยวออกจากซอย ขับรถออกมาก่อน เข้ามาใกล้ๆซอย ไหลมานิ่งๆ พอใกล้จะถึงเท้าเหยียบเบรก ให้รถช้าลง ช้าลง แต่ไม่หยุดนิ่งนะ ช้าแต่ไหลเนิบๆนะครับผม พอใกล้จะถึงปุ๊บ มองฝั่งขวาครับว่ามีรถมาไหม ถ้ารอที่เบรกอยู่นะ ถ้ารอที่เบรกอยู่ ระหว่างที่มองมือหมุนรอด้วยครับ มือหมุนรอด้วย แล้วตากลับมามองฝั่งซ้ายทันทีครับ ดูว่ารถไปเบียดซ้ายไหม รถอยู่ในเลนไหม หมุนพวงมาลัยโค้งมาครับ ให้รถดึงหน้ารถเข้ามา พอรถใกล้จะตั้งตรงถนน ทยอยคืนครับผม พอจังหวะที่ทยอยคืน เท้าตวัดไปที่คันเร่ง แล้วเติมครับ จังหวะนี้ด้านหน้าครับ ฝั่งซ้ายมีรถจอดขวางใช่ไหม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ ไว้รอเลย ออกได้ไหม ออกได้นะครับ เบี่ยงออกมาครับ เท้าค่อยๆเติมคันเร่งครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงออกมาครับ ดูกระจกมองข้างออกได้ไหม ออกได้ เบี่ยงออกมาครับผม เบี่ยงออกมาปุ๊บ ตั้งรถให้ตรงครับ เท้ารออยู่ที่คันเร่ง สังเกตไหมครับ เท้ารออยู่ที่คันเร่ง ไหลมานิ่งๆครับ นะครับ นักเรียนดูมีความมั่นใจมากขึ้น นักเรียนดูมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจ มีความคิดว่าตัวเองทำได้มากขึ้น หลังจากที่ <laughs> เอารถไปสอยเป็นแผลมาหลายแผลนะครับ ทีนี้ดูนักเรียนครับ จังหวะนี้ครับผม เข้าโค้งฝั่งซ้าย จากที่ผมสอนดูความมั่นใจของนักเรียนครับ ดูสายตาจิกถนนครับ ตาจิกถนน เท้าเติมคันเร่ง มือหมุนพวงมาลัย ได้องศาแล้วค้างไว้ครับ ตามองที่ถนนครับ ดูความมั่นใจของนักเรียนครับ แม่ มันต้องอย่างนี้สิครับ นี่คือคนที่ขับรถได้แล้วครับ สุดยอดครับผม ดึงรถให้อยู่ในเลน มันเป็นทางโค้งใช่ไหม พวงมาลัยก็จะเอียงๆหน่อยนึง เห็นไหมครับ ขับรถมาเนี่ย ความเร็วทางโค้งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเรารักษาความเร็วไว้ได้นะครับ ไม่ว่าความเร็วจะเท่าไหร่นะ 30 35 40 เนี่ย เราค้างพวงมาลัยไว้ได้เลย ไม่ต้องหมุนแวบไปแวบมารถมันก็จะส่าย อันนี้คือวิธีขับรถทางโค้งนะครับ รักษาความเร็วไว้แค่นั้นเอง การเลี้ยวออกจากซอยนะครับ ต้องเบรกชะลอให้รถช้าที่สุด รถเกือบหยุดนิ่ง แต่จะไม่หยุดนิ่ง รถช้าๆ ดูมีรถมาไหม แล้วหมุนรอครับ ช่วงที่ดูก็หมุนรอ รถเฉยมาปุ๊บ อันนี้นักเรียนหมุนคืนเร็วไปนะ พอหมุนเร็วไปปุ๊บก็ต้องมาค้างตรงนี้แต่ถ้าเราหมุนช้ากว่านี้นิดนึงมันจะเข้ามาพอดีเลย เพื่อนๆสังเกตดูนะครับแบบนี้นะครับไม่มีใคร perfect ครับ มาเรียนเนี่ยเก่งทุกคนไหมมันก็ไม่เป็นมันก็ต้องมาฝึก พลาดแล้วผมก็แนะนำ ถ้าพลาดไม่ใช่พลาดถ้าทำแล้วมันยังไม่เนียนผมก็แนะนำ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มีแต่แบบเนียนกริบขับเนียนกริบกับขับกระชากโคกหากอะไรเงี้ยก็เลือกเอา ขับแล้วดูในตำแหน่งที่ไม่ปลอดภัย ผมก็จะแนะนำอย่างนี้อย่างนี้ ถ้ามันปลอดภัยมันก็ขับรถไปที่อื่นที่ไหนมันก็ปลอดภัย นะครับ ยกตัวอย่างได้ไหมครับครูครับไม่ปลอดภัยยังไงยกตัวอย่างเช่นด้านหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับว่ามีรถมาไหมนะครับเหลือบมองปุ๊บแล้วเบรกครับ แล้วก็ดึงเบรกช้าๆครับช้ากว่านี้อีกนิดนึงรถเร็วไปครับรถเร็วไปเห็นไหมถ้ารถเร็วไปเห็นไหมครับรถบานไหม คืนรอบมาก่อนครับ
เขินเขินเขิน
นี่แหละครับผมมือใหม่เป็นกันทุกคน จะเลี้ยวจะโค้งเนี่ยเริ่มคล่องแล้วนะครับ จุดตายอยู่ตรงนี้ครับเริ่มคล่องแล้ว ไม่ลดความเร็วเลยคิดว่าเอาอยู่กลายเป็นว่าบานถ้าสถานการณ์จริงเนี่ยโดนชนมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนตูดไปแล้วนะครับจุ๊บตูดไปแล้วนะจ๊ะ ต้องระวังนะครับเป็นแล้วอย่าเพิ่งห้าวนะจ๊ะเป็นแล้วอย่าเพิ่งห้าวนะจ๊ะ เดี๋ยวล้อแม็กจะเป็นรอยนะคะกินไม่ได้นอนไม่หลับไป3 วัน 4 คืนนะคะ
ใช่
เอาใหม่จ้าเอาใหม่นะจ๊ะ นะครับเวลาขับรถเนี่ยนะครับเราต้องดูด้านหน้าครับคนข้ามถนนเห็นไหมเราต้องมองไกลๆ ขับรถไม่ใช่ว่าจะมองใกล้ๆแค่นี้ไม่นะครับมองไกลๆเลย คราวนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับออกถนนใหญ่เบรกชะลอช้าๆก่อนแล้วก็มองให้ชัวร์ใกล้ถึงรับหมุนรอครับ โค้งมาปุ๊บคอคันเร่งมาแล้วคืนเนิบๆ เป็นไงครับเนียนๆเห็นไหมครับไม่ต้องกระชากไม่ต้อง เติมคันเร่งแล้วรถพุ่งออกนอกทางรถพุ่งไปคนละทิศคนละทางคืนพวงมาลัยสเปะสปะไม่ครับ เราจะฝึกกันแบบนี้ให้นักเรียนเข้าใจ ดึงมาเรื่อยๆครับ นักเรียนพลาดตรงไหนทำให้ตรงไหนผมก็จะชี้แนะให้นักเรียนได้ทำได้อย่างถูกต้องนะครับ มันก็แล้วแต่คนมันเป็นปัจเจกบุคคลครับ เราต้องมาดูหน้างานอีกทีหนึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เราค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็ได้ครับ ระวังมอเตอร์ไซค์นะจ๊ะมอเตอร์ไซค์เขาจะเลี้ยวขวา ตรงมาเลยจ้า ตรงมาเลยจ้า เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ้าด้านหน้านี้ จำไว้เสมอจะเลี้ยวเข้าซอย เดี๋ยวออกจากซอย ต้องเบรกชะลอช้าๆเอาชัวร์ไว้ก่อน อย่าโชว์เหนืออย่าโชว์เก๋าอย่าโชว์ห้าว นะครับผม เบรกชะลอเบาๆนี่ครับเทคนิคก็คือเบรกให้ช้าลงเบรกช้ากว่านี้อีกช้ากว่านี้อีกแล้วปล่อยไหลมาแล้วหมุนมาแบบนี้ครับรถเฉมาแล้วคืนเนิบๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบรอครั้งที่2ครับ1 2แล้วเติมคันเร่งครับ ดูขวาออกขวาได้ไหมออกได้เบี่ยงมาเลยจ้า นะครับก็ วิธีการขับรถนะครับก็ต้องฝึกรู้ขั้นตอนรู้วิธีการแล้วไม่ฝึกไม่ทำมันก็ไม่ได้นะครับ เหมือนเรารู้แต่ไม่ทำก็เท่ากับไม่เป็นนะจ๊ะ ต้องฝึกต้องทำ อยากได้อยากเป็นอยากมีอยากคล่องก็ต้องฝึกต้องทำ ต้องหาครูดีๆมาฝึกหาครูที่เขาชำนาญที่เขาคล่องแล้วที่เขาเป็นแล้วเขามีเทคนิคดีๆนะครับไม่กระโชกโคกห้างไม่ตะคอกสอนแล้วหัวเราะทั้งวัน นะครับ หัวเราะทั้งวันนี่คุณครู มันเป็นคนบ้าแล้วนะครับ ชะลอช้าๆหมุนมานะครับฟืบตามพี่ตำรวจมาทยอยคืนเนิบๆคันเร่งเข้ามาเบาๆเห็นไหมครับ เนียนๆแบบนี้ครับสุภาพสุภาพขับรถนิ่งๆแบบนี้ ขับไปไหนเขาบอกเอ้ยทำไมเธอเพิ่งหัดขับรถทำไมขับนิ่มจังเลยขับเป็นจังเลยขับเก่งจังเลยนะครับแบบนี้เลยครับมาเรียนก็จะได้แบบนี้นะครับ นักเรียนทุกคนผมสอนสบายๆชิวๆรู้หลักการรู้เทคนิค เอาไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริงและปลอดภัยด้วยนะจ๊ะนะครับผม ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับผมในการเรียนขับรถนะครับมือใหม่หัดขับ ยังไม่คล่องยังไม่เป็นยังไม่มั่นใจ ออกถนนใหญ่ยังไม่ได้เลี้ยวโค้งยังไม่เป็นถอยเข้าบ้านยังไม่ได้ถอยเข้าซองยังไม่เป็นเลยค่ะครูมาเรียนได้เลยครับ ผมมีเทคนิคแพรวๆให้นักเรียนเข้าใจเทคนิคแต่ละอย่าง นำไปใช้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับคนแบบนี้ก็ใช้แบบนี้คนแบบนั้นใช้แบบนั้นเอามาปรับใช้แต่ละคนดังนั้น นักเรียนของผมเนี่ยผมจะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันเพื่อให้เข้ากับนักเรียนทุกคนเพราะทุกคนไม่เหมือนกัน นะครับ background มาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนโดนแฟนตบมาบางคนแฟนทะเลาะมาด่ามาพ่อด่ามาตบมาทะเลาะมาไม่ได้สอนทำไมปึกจังเลยโง่จังเลยนะครับ ผมก็จะมีวิธีแก้ mindset ให้เขาขับรถได้นะครับผมอย่างคนนี้ก็ ทางเข้าบ้านโคตรแคบ ขับมาได้ยังไงไม่รู้นะครับ ผมก็พาขับมา ดูวิธีการขับยังไงนะครับก็ผมไปรับถึงบ้านเลยสบายๆนะครับผมใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดติดตามด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมเปิดไฟเดอร์กันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย